สวัสดีครับ พบกับ Agaligo DIY กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักเรื่องแผงโซล่าเซลล์ที่จะใช้ในระบบไฮโวลต์กันนะครับ ไปติดตามชมกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็คือแผงโมโนนะฮะ แผงโมโนเนี่ยลักษณะจะเป็นสีดำนะครับ ดำสนิทและตัดขอบเหลี่ยมสี่มุมนะครับ แผงพวกนี้จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป นะฮะ อันที่สอง ก็คือแผงโพลี นะฮะ แผงโพลีนี่จะมีสีออกสีน้ำเงินนะครับ เป็นแผงที่ใช้งานกันทั่วไป ในบ้านเรานะฮะ อันดับสามก็คือแผงอะมอร์ฟัส แผงอะมอร์ฟัสเนี่ยก็คือแผงที่ เราเคยแจกกันในสมัยรัฐบาลก่อนๆนะฮะ แจกให้ผู้ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง ตัวแผงก็ลักษณะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมยาวๆลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบการใช้งานนะครับในอุณหภูมิต่างๆนะฮะ ของแผงโพลีและแผงโมโน แผงโพลีถ้าอุณหภูมิ fix ไว้ที่ ยี่สิบห้า องศานะครับ แผง หนึ่งร้อย วัตต์ จะผลิตไฟได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบ วัตต์นะครับ ที่ ยี่สิบห้า องศา แต่ถ้าเป็นแผงโมโน จะผลิตได้ถึง แปดสิบห้า วัตต์ หรือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในอุณหภูมิที่ ยี่สิบห้า องศา แผงโมโนจะผลิตไฟได้ดีกว่าโพลีนะครับ ทีนี้มาดูกันต่อ ถ้ามากกว่า ยี่สิบเจ็ด องศา ความร้อนเริ่มมากขึ้นนะครับ แผงที่เป็นโพลีจะผลิตไฟได้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบแปด วัตต์นะครับ แต่ในขณะที่แผงโมโน จะผลิตไฟได้ที่ลดลงมาเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบห้า วัตต์นะฮะ จากคำตอบนี้ท่านพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าโพลีกับโมโนอะไรเหมาะกว่าในประเทศไทย โมโนผลิตมาเพื่อใช้กับประเทศในโซนยุโรปนะครับ ที่มีอุณหภูมิโดยเฉลี่ย ไม่ได้ร้อนถึงระดับเกิน ยี่สิบห้า องศานะครับ เป็นเมืองหิมะ เป็นเมืองหนาวนะแผงโมโนจะมีประสิทธิภาพในการผลิตได้สูงที่สุด แต่พอเป็นประเทศแถบเส้นศูนย์สูตรหรือโซนบ้านเรานะฮะ แผงโพลีจะผลิตไฟได้ดีกว่านะครับ เพราะเมื่อเจอความร้อนแผงโมโนไฟจะการผลิตจะตกตกลง แผงโพลีมันจะผลิตไฟได้สูงขึ้น แต่ทีนี้นะครับ บางคนก็ เชียร์ให้ใช้โมโน เพราะอะไรอ่ะผมมายกตัวอย่างนะครับ เช่นสมมุติเอาไปใช้กับปั๊มน้ำ แผงโมโนตอนเช้านะครับ อุณหภูมิยังไม่สูง แผงโมโนผลิตไฟได้แล้วนะครับ ผลิตไฟได้มากกว่าแผงโพลีแน่นอนนะครับ ตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับ แผงโมโนผลิตไฟได้สูงกว่าแผงโพลี แต่ในขณะที่ตอนกลางวันแผงโพลีจะผลิตไฟได้ดีกว่านะฮะ ซึ่งก็ต้องดูเอาว่าบ้านเราเนี่ย แดดมากกว่าหรือว่า เมฆครึ้มมากกว่านะครับ ท่านก็เลือกพิจารณาเอาว่าจะใช้โมโนหรือโพลีนะฮะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ถ้าพูดถึงตามทั่วไปแล้ว โพลีค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับ โอเค ทีนี้เรามาเรียนรู้เรื่องสเปคแผ่นกัน นะครับ ถ้าเราจะซื้อแผ่นโซล่าเซลล์สักแผ่นหนึ่งเราต้องดูที่อะไรบ้างนะครับ เช่น ไอ เอ็ม พี กับ วี เอ็ม พี นะครับ คืออะไรก็คือ แอมป์ใช้งานกับโวลต์ใช้งานนะครับ เราจะดูตัวนี้ในแผงเนี่ยให้สังเกตเลยครับ ตัวไหนที่เป็นตัวแอมป์ ตัวที่ค่าต่ำกับโวลต์ค่าต่ำนั่นคือตัวที่ใช้งานนะครับ ตัวตัวที่มันสูงเนี่ยจะเป็นโวลต์ลอยแอมป์ลอยนะฮะ ให้เราดูโวลต์แอมป์ที่ค่าต่ำนะครับบนแผง อ่ามาดูกันว่าแผง สามร้อยสิบ วัตต์เนี่ยมาจากไหน ก็มาจากเอาโวลต์กับแอมป์มาคูณกันนะครับ ตามรูปนี้ก็คือ สามสิบหกจุดห้า โวลต์คูณกับ แปดจุดห้าศูนย์ แอมป์นะครับ ได้ สามร้อยสิบจุดสองแปดสองห้า วัตต์ ก็คือ สามร้อยสิบ วัตต์นะฮะ ก็คือตำแหน่งนี้ อันนี้คือบอกวัตต์นะฮะ เรามาดูแผ่นต่อไปนะฮะ เป็นแผ่นโมโน สามร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ เหมือนกันเลยเวลาดูนะฮะ ดูที่โวลต์ต่ำนะครับ สามสิบเก้าจุดเก้า แล้วก็ที่แอมป์ต่ำก็คือ เก้าจุดห้าสอง แอมป์นะฮะ ให้ดูแค่สองค่านี้ นะฮะ เราก็เอาสองค่านี้มาคูณกันครับ สามสิบเก้าจุดเก้า คูณ เก้าจุดห้าสอง ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปดสี่ ก็คือ สามร้อยแปดสิบ วัตต์นะฮะ เนี่ยวัตต์กำลังวัตต์ที่ได้มันมาจากตัวนี้คูณกันนะฮะ ทีนี้มาดูแผง ที่เป็นแผงอะมอร์ฟัสนะครับ เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์ โวลต์ ตัวนี้คือ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นี่เป็นโวลต์ลอยนะฮะ เราดูที่ เจ็ดสิบแปด และแอมป์เท่าไหร่ฮะ แอมป์ หนึ่งจุดแปดหก นะครับ แอมป์ลอยหมายความว่าไง หมายความว่าเวลาวัดเนี่ยเขาจะเอาขั้วบวกขั้วลบมาช็อตกันนะครับ และวัดแอมป์นะฮะ มันจะได้แอมป์เท่านี้ แต่แอมป์ที่ใช้งานจริงๆนะฮะ จะเป็นแอมป์ตัวนี้ก็คือ หนึ่งจุดแปดหก กำลังวัตต์ก็มาจากโวลต์คูณแอมป์ครับ เจ็ดสิบแปด โวลต์คูณกับ หนึ่งจุดแปดหก แอมป์ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสาม นะฮะ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วัตต์นะฮะ ตามนี้ ทีนี้มาดูกันต่อ ว่าเราจะใช้แผงจำนวนกี่แผงนะครับ และรวมกันให้ได้ ขนาดเท่าไหร่ที่จะเอาไปใช้ในระบบไฮโวลต์นะครับ อ่าเราก็มาดูนี่ฮะเอาแผง ทั้งหมด อ่าตัวแผงนะครับมันบอกว่า สามสิบหกจุดห้า โวลต์แล้วก็ สามสิบหกจุดห้า โวลต์คูณกับ สิบ นะครับเท่ากับ สามร้อยหกสิบห้า โวลต์การใช้ไฮโวลต์นะครับเราจะใช้โวลต์กันอยู่ที่ตั้งแต่ สามร้อย จนถึง สี่ร้อย โวลต์นะฮะ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า โวลต์นะครับ เมื่อรวมกัน สิบ แผงได้เท่าไหร่ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สามพันหนึ่งร้อย วัตต์ สามพันหนึ่งร้อย วัตต์เอาไปใช้กับเครื่อง ไฮโวลต์อินเวอร์เตอร์ที่ สามพัน วัตต์ วัตต์มากกว่าไม่เป็นไรนะครับดีกว่านะครับมันจะเป็นกำลังสำรองนะครับ นี่คือแผงสามร้อยสิบวัตต์นะครับเท่ากับว่าเราใช้สิบแผงได้ไฟที่ สามพันหนึ่งร้อย วัตต์นะฮะ มาดูตัวต่อไปครับ อ่าเรามาดูที่สามร้อยแปดสิบวัตต์ครับ สามร้อยแปดสิบวัตต์นี่โวลต์อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเก้า นะฮะ ถ้า สามสิบเก้าจุดเก้า เราเอามาใช้แค่แปดแผงนะครับแปดแผงได้เท่ากับสามร้อยสิบเก้าโวลต์นะครับสูงกว่าสามร้อยโวลต์สูง อ่าไม่ถึงสี่ร้อยนะครับถามว่าถ้าเราใช้สิบแผงสิบแผงเนี่ยมันก็ สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า นะฮะเกือบสี่ร้อยถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะฮะแต่ว่าก็ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะขนาดนั้นเพราะอะไรนะฮะ มาดูนี่ครับเพราะ แค่แปดแผงนะครับสามร้อยแปดสิบวัตต์เนี่ยมันวัตต์มันได้ถึง สามพันสี่สิบ วัตต์แล้วนะครับซึ่งมันพอใช้งานสำหรับ เครื่องอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์แล้วนะครับก็คือขนาด สามพัน วัตต์ นะฮะ ต่อไปมาดูแผง amorphous ครับแผง amorphous เนี่ยโวลต์จะสูงนะครับ พอโวลต์สูง เราใช้แค่สี่แผงนะฮะ เจ็ดสิบแปดคูณสี่เท่ากับสามร้อยสิบสองโวลต์สี่แผงเนี่ยได้สามร้อยกว่าโวลต์แล้วนะฮะ แต่เรามาดูข้อต่อไปครับ แต่สี่แผงเนี่ยได้วัตต์เท่าไหร่ฮะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าวัตต์คูณสี่แผงมันได้ห้าร้อยแปดสิบวัตต์ห้าร้อยแปดสิบวัตต์เนี่ยน้อยเกินไปนะครับเราต้องการระดับใกล้เคียง สามพัน วัตต์นะฮะ เราถึงต้องเอาแผงมาขนานกันห้าชุดเพื่อเพิ่มวัตต์นะครับ เมื่อเอามาขนานห้าชุดห้าร้อยแปดสิบวัตต์คูณห้าได้เท่าไหร่ครับได้ สองพันเก้าร้อย วัตต์นี่แหละครับถึงจะพอใช้ก็สรุปว่าถ้าใช้แผง amorphous นะครับคุณต้องใช้แผงถึง ยี่สิบ แผ่นนะครับโดยสี่แผงอนุกรมแล้วขนานกันห้าชุดนะครับจะได้ สองพันเก้าร้อย วัตต์ที่สามร้อยสิบสอง โวลต์นะฮะ อันนี้คือที่มาที่ไปนะครับ สรุปแล้วคือเราต้องใช้ทั้งหมดยี่สิบแผงนะฮะ อันนี้เอามาจากเพื่อนสมาชิกในเว็บไซต์นะครับ ใน Facebook ที่เอามาลงไว้เป็นของสถานปฏิบัติธรรม ที่เชียงรายนะครับ ท่านพระอาจารย์ท่านได้ประกอบชุดนี้ไว้ก็คือ ขนาน กันทั้งหมด ห้า ชุดนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าห้าสตริงนะฮะขนานกันโดยอนุกรมกัน สี่ แผ่น นะฮะอนุกรม สี่ แผ่นได้ สี่ แผงได้ สามร้อยสิบสอง โวลต์ เอามาขนาน ห้า ชุดได้ สองพันเก้าร้อย วัตต์ ก็คือต่อในลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือแผงอะมอร์ฟัสนะครับ อ่ะถ้าเป็นแผงมือสองขนาด สองร้อยห้าสิบ วัตต์ล่ะ คือตอนนี้ในตลาดเนี่ยมีแผงมือสอง สองร้อยห้าสิบ วัตต์ปล่อยออกมาเยอะนะครับ จากโซล่าฟาร์ม ถ้าเราซื้อมาเราจะต้องสั่งซื้อมาในจำนวนเท่าไหร่นะครับ เราดูกัน แผงอะมอร์ฟัส สองร้อยห้าสิบ วัตต์ ถ้าใช้ สิบสอง แผ่นเราจะได้เท่ากับ สามพัน วัตต์นะครับ สิบสอง แผ่นคือ สามพัน วัตต์ เอาโวลต์ มาคูณนะครับ โวลต์อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสี่ นะครับ คูณ สิบสอง แผ่นได้เท่าไหร่ครับ ได้ สามร้อยห้าสิบเก้า โวลต์นะครับ ก็อยู่ในช่วง สามร้อยถึงสี่ร้อย โวลต์ก็ทำงานได้นะครับ อันนี้คือตัวแผง สองร้อยห้าสิบ วัตต์ อุปกรณ์ที่จะเอามาใช้ใน High Volt นะครับ เราจะใช้เครื่อง Inverter Pure Sine Wave High Volt ขนาด สามพัน วัตต์ของอาจารย์เสรีนะครับ รายละเอียดสินค้ามาดูกันนะฮะ รับ Input ที่ สามร้อย โวลต์ถึง สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ Output จ่ายไฟเป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ Pure Sine Wave นะครับ ให้ไฟแบบไฟการไฟฟ้านะครับ อันนี้ขนาดนะครับ แผงตัวอย่างนะครับ ก็คือที่บอกขนาด สามร้อย วัตต์เนี่ย ถ้า สามสิบหก โวลต์ใช้ เก้า แผ่น และต่ออนุกรมนะฮะ เก้า หรือ สิบ แผ่นก็ได้นะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้สามารถรวมไฟได้ สาม แหล่งจ่ายนะครับ หมายความว่าไง แผงจากโซล่าเซลล์ได้ สิบ แผงนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี้ย สองจุดนี้คือต่อเชื่อมแบตเตอรี่ที่เป็น high volt นะครับ เอาแบตเตอรี่มาอนุกรมกันให้ได้ สามร้อย โวลต์ ก็เอามาเป็นชุดไฟสำรองได้นะครับ แล้วก็ไฟฟ้า ไฟฟ้าในที่นี้คือ ไฟจากการไฟฟ้านะครับ เอามาเป็นชุด backup ให้กับระบบนะครับ เอามาเป็นชุดจ่ายไฟ เสริมในระบบนะครับ ที่อยู่ของอาจารย์เสรีก็ตามนี้นะครับ อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก เบอร์โทรนะครับ add ไลน์หรือ Facebook นะครับ ท่านก็ดูตามนี้เลยในราคา หกพันสามร้อย บาท นะครับ ก็โทรติดต่อกันเอาเองนะครับ อันนี้คือแผนผังในการต่อใช้งานนะครับ ที่ผมต่อใช้อยู่ ผมจะอธิบายนิดนึง ผมใช้แผงขนาด สามร้อยสิบห้า วัตต์นะครับ สามสิบเจ็ด โวลต์ สิบ แผงนะครับ รวมกัน สามสิบเจ็ด โวลต์ สิบ แผงก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบ โวลต์นะครับ ขนาด สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะฮะ ก็ผลิตไฟลงมาจ่ายเข้าคัตเอาท์นะครับ คัตเอาท์เสร็จมาลงที่ตัว Surge Protection นะครับ ก็คือตัวกันฟ้าผ่าแล้วต่อลงดินนะฮะ ในขณะเดียวกันเราก็จะมีตัว ดี ซี Breaker นะครับ หกสิบสาม แอมป์ ใช้น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าแผงเนี่ยให้ไฟกระแสอยู่ที่ แปด แอมป์นะฮะ แต่เราใช้เบรกเกอร์ หกสิบสาม แอมป์ ถ้าเราจะใช้ต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ อ่า เบรกเกอร์ ก็ไฟจากเบรกเกอร์ก็เอาลงมานะครับ เอาไปเข้าที่ Input ที่เป็น ดี ซี นะครับ สองเส้นนี้นะครับ นี่ลบนี่บวกนะครับ อ่า ในขณะเดียวกันไฟ ดี ซี ที่เป็น High Volt นี่นะครับ เรามาทำเป็นปลั๊กไว้นะครับ แล้วก็มีตัวจอนะครับ ไว้ดูว่าโวลต์ตอนนี้ผลิตอยู่ที่กี่โวลต์นะฮะ แล้วก็มีปลั๊กไว้เสียบอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าจาก High Volt นะครับ อันนี้เราทำไว้ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมี จุด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ที่เอาไปใช้งานก็คือตำแหน่งขาคู่สุดท้ายนะครับ เรามาต่อผ่านคัตเอาท์นะครับ เข้า เอ ซี Breaker นะครับ แล้วก็มาผ่านตัว ดูโวลต์ดูแอมป์นะครับ แล้วก็ทำเป็นปลั๊กพ่วงไว้ แต่ณตอนนี้นะครับ ให้ท่านเพิ่มอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็คือ ชิโน timer นะครับ ไว้ตัดกันกระชากนะครับ ผ่านตรงนี้นะ คล่อมไว้นะฮะ กันกระชากกรณีที่ แดดมันไม่พอนะครับ แล้วก็เจออุปกรณ์ไฟฟ้าที่กระชากไฟสูงๆนะครับ เช่นมอเตอร์ปั๊มน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะทำให้เครื่องตัวนี้มีปัญหาได้ แต่ถ้าเรามี ตัวชิโน timer ไว้ตัดไฟก่อนนะครับ ก็จะทำให้เครื่องปลอดภัยและใช้งานได้ยาวนานนะครับ ทีนี้ในชุดนี้เราจะมีไฟ backup นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มาใช้งาน เนื่องจากที่ผมอยู่เนี่ย ของผมไม่มีไฟจากการไฟฟ้านะครับ ผมเลยจะจะต้องใช้แบตเตอรี่นะครับ ร่วมกับอินเวอร์เตอร์ Pure Sine Wave สามพัน วัตต์มาช่วยนะครับ มาช่วยในช่วงกลางวันช่วงที่แดดอ่อนนะครับ ช่วงที่มีอาจจะมีปัญหาว่าแดด น้อยนะฮะ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดจ่ายไฟสำรองนะครับ ให้กับ ตัวอินเวอร์เตอร์ High Volt Pure Sine Wave นะครับ โดยที่แบตเตอรี่ที่ผมใช้ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ แอมป์ แล้ว สิบสอง โวลต์นะฮะ เอามาจ่ายให้อินเวอร์เตอร์ Pure Sine สามพัน วัตต์นะครับ ปล่อยไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไปที่จุดรับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ของตัวของเครื่องนะครับ อันนี้จะเป็นระบบสำรอง ทีนี้มันก็จะมีในส่วนของการชาร์จแบตเตอรี่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่า ตอนกลางคืนระบบ High Volt เนี่ยเราจะปิดการใช้งานไปเลยนะครับ เพราะว่าชุดนี้จะทำงานได้เฉพาะกลางวันเท่านั้น พอกลางคืนเราจะตัดระบบนะครับ มาใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้พอใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์เราจำเป็นต้องมีแบตเตอรี่นะครับ และจะต้องมีการชาร์จแบตเตอรี่ การชาร์จทำยังไงครับ ผมเอา switching นะครับ มาต่อเข้ากับปลั๊ก ที่เป็น high volt นะครับ สามร้อยห้าสิบห้า โวลต์ตัวนี้นะครับ เสียบ ไฟ ดี ซี มาที่ Switching ได้เลยนะครับ Switching สามารถรับไฟโวลต์ High Volt ที่เป็น ดี ซี ได้นะครับ พอ Switching รับไฟมาแปลงไฟออกมาเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ที่ ยี่สิบ แอมป์นะครับ มาจ่ายให้กับ คัตเอาต์ตัวนี้ แล้วก็มาลงเข้ากับ MPPT Charger นะฮะ MPPT Charger ก็ผ่านเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ ผ่านเบรกเกอร์ แล้วก็ ต่อเข้า บี เอ็ม เอส เพื่อชาร์จไฟลงแบตเตอรี่นะครับ แต่ตอนที่เอาไปใช้งานนะครับในระบบสำรองเนี่ย ผมจะต่อไฟตรงนะครับ ระหว่างบวกลบของตัว Inverter Pure Sine Wave มาเข้ากับขั้วบวกขั้วลบโดยตรงนะครับ เพราะว่า เราใช้แอมป์บางทีเราใช้แอมป์สูงนะครับ ตัว บี เอ็ม เอส จะรับไม่ได้ บี เอ็ม เอส ที่ผมต่ออยู่มันรับได้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ แต่ถ้าเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าประมาณ สองพัน วัตต์เนี่ย สองพันสองร้อย วัตต์เนี่ย มันต้องไปถึง สองร้อย แอมป์นะฮะ สองร้อย แอมป์เนี่ย บี เอ็ม เอส จะรับไม่ได้นะครับ เครื่องมันก็จะ เครื่องมันก็จะดับนะฮะ ให้เราต่อตรงที่ขั้วแบตเตอรี่เลยนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยควบคุมเรื่องโวลต์เอานะฮะ อย่าให้โวลต์มันต่ำ จนแบตเตอรี่ตก เกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าแบตเตอรี่ต่ำต่ำกว่า สิบ สิบจุดห้า โวลต์เนี่ย ก็จะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรื่องวงจร protection เดี๋ยวผมจะสอนในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคนที่เอาระบบนี้ไปใช้กับไฟฟ้าบ้านนะครับ มีไฟบ้านอยู่แล้ว และอยากประหยัดไฟในช่วงกลางวันนะครับ ท่านต่อเหมือนเดิมเลยนะฮะ แต่ในส่วนของ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์จากการไฟฟ้านะฮะ ท่านมาต่อเป็นไฟสำรองเข้าตรงจุดนี้แทนนะครับ เป็นไฟ สองร้อย จากการไฟฟ้านะฮะ เอามาต่อเข้าจุดนี้ ก็จะทำให้เครื่องสามารถทำงานได้ ท่านใช้ไฟฟ้าในช่วงกลางวันฟรีนะครับ พอกลางคืนท่านก็ทำคัตเอาต์ตัดเข้าไฟการไฟฟ้าไป แต่ว่าช่วงที่ กลางวันกรณีที่ ฟ้าฟ้าสลัวนะครับ หรือว่าแดดหายนะ ไฟจากการไฟฟ้าก็จะไปจ่ายเสริมให้กับชุดไฮโวลต์นะครับ ให้คงทำงานต่อไปได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ ในเรื่องของการเลือกแผงโซล่าเซลล์นะครับ ว่าเลือกแผงยังไงดูวัตต์ยังไงดูโวลต์ยังไง ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับ ที่กำลังจะซื้อแผงโซล่าเซลล์ไม่ว่าจะมือสองหรือมือหนึ่งนะครับ และจะอยากจะรู้ว่าต้องใช้ขนาดเท่าไหร่ ถึงจะพอใช้งานนะครับ ก็ตามคลิปที่ทำให้ดูแล้ว นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ติดตามรับชมครับ และเดี๋ยวมาพบกันในภาคปฏิบัตินะครับ ว่าการต่อแผงไฮโวลต์เข้ากับอินเวอร์เตอร์ ต่อยังไงขอบคุณครับ